ไก่
เฮ้ย
ชะ
เอาหมวกกูได้มาใส่น่ะ
อูแฮนแฮนแฮนว่าลายลาย
สวัสดีจ้าทุกคนเมื่อนี้นะจ้าสาวแหล่สิพาพี่น้องไปเก็บ อ่าผักตั๊กแตนแล้วก็สะเดาป่าเนาะเพราะว่าสาวแหล่สิเก็บ แล้วก็ส่งไปให้ FC เนาะเพราะว่าตอนแรก FC เพิ่นว่าเพิ่นสิขอซื้อนะจ้าพี่น้อง เพิ่นสิขอซื้อเนาะแล้วก็เพิ่นสิขออ่าจ่ายค่าส่งเอ่อพัสดุเองแต่สาวแหล่บอกว่าสาวแหล่บ่ขายดอกแต่จะ เก็บให้ฟรีเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าให้เพิ่นเสียค่าส่งเองเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยัง เพิ่นสิให้คือเก่าว่าซั่น ให้คิดราคามาโลดสาวแหล่ก็เลยว่าสาวแหล่บ่เอาเงินดอก สาวแหล่สิส่งให้เพิ่นเนาะพี่น้องเก็บให้เพิ่นซื่อๆ เพราะว่าโตสาวแหล่เองก็มักเข้าป่ามาเก็บผักเก็บนั่นเก็บนี่อยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยจ้า เมื่อนี้ฝรั่งน้อยก็ไปนำเลยจ้ะเอลินาก็ไปนำ นี่จ้า
จ้า
ว่ายน้ำว่ายงามๆเอาไปไปยังไงแม่ว่าแต่สิเปิดคลิป
บ๊ายบาย จ้า
เฮ็ดไหม
จ้า
เมื่อนี้วันอาทิตย์นะจ้ะก็เลยได้เอาน้องเอลินาไปน้ำเนาะส่วน
จ้า
ส่วนพี่เนยนั่น
ยายา
ไปนอนบ้านหมู่จ้ะ
จ้า ยายาตีจ้า
ไอ้ได้แม่เอาให้ อันนี้ปะนี่ของน้า โอ้เสียวน้ำปลาปลาบ่
พยายามหลวมนะ
อือ สาแหลไปเก็บมื้อนี้เพราะว่าสาแหลกะว่าเอ่อมื้ออื่นเนาะจ้ะ มื้ออื่นสิส่งไปให้ FC เพิ่นเนาะ อันใดลูก อีหล่าสิ อีหล่าสิไปช่วยแม่เก็บผักส่งให้ FC บ่ลูก
ผา
เห็นน่าสิไปเก็บหยังให้ FC ลูก
ผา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  ยายาลีลีลองคอดู
นั่งร้องเพลงตลอดทางเลยจ้ะพี่น้อง
ยายาลีลีลองคอดู ยายาลีลีลองไก่
เฮ้ย
ชะ
เอาหมวกกูได้มาใส่น่ะ
อูแฮนแฮนแฮนว่าลายลาย ยูไม่เอาใจ อ่ะ อ่ะ อูแฮนแฮนแฮนว่า ลายลายแฮนแฮนแฮนนะลีชาฮานอแฮนแฮนแฮนว่าลายลายลาย Med hand, hand, i hand, hand,
ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วเนาะจ้ะอีหล่ามาเก็บหยังอีหล่ามาเก็บผักให้
hand.
FC บ่ลูก
Eller finna vam.
เอาโอ้บ่ฟินนะวอมอีหยัง น่ามาเก็บหยัง เก็บผัก ไปยัง
Oi. Uh, oh ja. Var det?
อืมไปย่าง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 ดีๆ ตอนนี้สาวแหล่กับพ่อแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อืม แต่ว่าเขาจะเริ่มแก่แล้วแต่สาวแหล่สิหาเลือกเอา ยอดอ่อนๆเนาะจ้ะอีหล่าสิเก็บผักช่วยแม่สิบ่น่ะฮะอันนั้นบ่แม่นผักเด้น่ะนะ
Hä?
มันบ่แม่นผักเทียมนอแม่นสาวแหล่เก็บอ่าผักตั๊กแตนเสร็จแล้วเนาะจ้ะก็เลยมาเก็บสะเดาป่าต่อนะจ้ะพี่น้องแล้ว FC ที่สาวแหล่เก็บไปฝากคนนี้จ้ะเพิ่นก็เป็นคนเอ่ออยู่ประเทศนอร์เวย์นำกันเนาะจ้ะมันอยู่ประเทศนอร์เวย์นำกันเนาะปีที่แล้วเพิ่นก็ได้สั่งเห็ดนำสาวแหล่ <laughs> มาที่นี่ปีนี้สาวแหล่ก็เลย ว่าสิส่งเห็ดไปเพิ่นฟรีเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่เอาบ่เอาฟรีนะพี่น้องอืมยอดงามนี่ สาวแหล่สิเน้นเอายอดกับใบเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาส่งน่ะคันเฮาหักออกก้านจั่งเสียน้ำอ่ะ น้ำหนักมันสิหลายเนาะสาวแหล่ก็เลยสิเด็ดเอาแบบนี้ หลังจากนั้นค่อยเด็ดเอา ก้านใบเขาแบบนี้ที่เขาอ่อน งามคัก คลิปนะบ่แน่ได้อจ้ะสาวแหล่อาจสิได้ลงมื้ออื่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าส่วนเฮาสิไปตัดต่อคลิปอีก ยอดงามบ่พี่น้องอ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่จ้ะต้นเขาจะเป็นจังซี่ เนี่ย นี่ต้นเขาเนาะบัดที่นี่เขาเจ้าตัด ตัดแล้วก็เลยแตก ยอดออกมาแบบนี้ โอ้ยสะอ่อนดิพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ อ่อนๆงามๆทั้งนั้นเลย ดูนะ มีใหม่ให้นั่งเก็บพอดีเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นง่อยถึงใหม่นั่งเก็บเลยเนาะพุ่นน่ะมีแต่ยอดงามๆ สาวแหล่ก็สิเก็บซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันหนักอยู่เด้จ้ะพี่น้อง หนักอยู่เนาะ เพราะว่าค่าส่งน่ะเขาเจ้าคิดตามเอ่อ กิโลคิดตามน้ำหนักเนาะ แต่สาวแหล่ก็สิส่งแบบสดๆแบบนี้เลยมื้ออื่น และอีกอย่างหนึ่ง ก็ยังสิมีอ่า ผักตั๊กแตนอีกเนาะจ้ะพี่น้องสาวแหล่ก็เลยสิเก็บซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็หนัก <laughs> เพราะว่าค่าส่งอยู่นี่มันแพงเนาะจ้ะพี่น้องคันเฮาส่งแบบสดจังเสียแพงแพงแต่ว่าคันเฮาอบแห้งคือจังเฮ็ดจังเสียก็บ่แพงเนาะ สองพ่อลูกถ่าเล่นถ่าอยู่รถพุ่นนะจ้ะตอนนี้สาวแหล่ก็สิกลับแล้วจ้ะพี่น้องแล้วคลิป <laughs> คลิปส่งอ่าไปให้ FC เดี๋ยวสาวแหล่สิถ่ายพี่น้องเบิ่งมื้ออื่นนะจ้ะก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
Ja, ja, gå.
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
Napp.
บ๊าย
Napp.
<laughs> บ๊ายบาย